อ้าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับกับสุดยอดคันสายเฟียบนะครับจากค่าย Electa นะครับ Japan Tackle นะครับตัวนี้นะครับกับตำนานนะครับคันสายเฟียบนะครับเจ้าแคสโซนตัวนี้เป็นตัว V2 นะครับตัวใหม่ล่าสุด All New ปี 2024 ครับก็เรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันเลยครับสวยมากสวยมาก blank ตัวนี้นะครับจะเป็น blank กราไฟท์ Super X Cross นะครับเป็นคันแบบ คันสายเฟียบที่ทุกคนรอคอยนะครับออกแบบมาเพื่องานสวายสายเฟียบนะครับงานตกปลานินโบนะครับนินโบก็นินจัมโบ้นั่นแหละนินไซโลนะครับ นินไซโล2โลนะครับใครที่เอาไปตกปลานินเขื่อนนะครับต้องการคันที่เซ้นไวๆนะครับปลายเด้งๆดีดๆตีไกลๆแต่ว่า power lift สูงๆนะครับตกยี่สกตกนวลจันทร์นะครับงานเขื่อนงานสปิวเรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับตัวนี้ทาง Electa นะครับออกแบบมาเรียกได้ว่าเอาใจคนไทยเลยครับเอาใจสายเขื่อนนะครับเอาใจสายเฟียบดูลาย blank ครับ โหนึกว่าถือคันเป็นหมื่นมา blank ลายสวยมากเป็นลาย X Cross แบบ X Cross จริงๆอ่ะ X Cross จริงๆนะครับท้ายแต่งครับ แหวนสีทองครับด้ามก๊อกเคลือบแข็งมาให้เรียกได้ว่าดีไซน์แบบจบๆนะครับใครที่เป็นมือแข่งสวายสายเฟียบนะครับไม่ต้องไปเสียเงินบิ้วแล้วนะครับเรียกว่าจัดตัวนี้ทีเดียวจบเลยนะครับ ใส่ไกด์ขาเดี่ยวสีควัน smoke มาให้ครับเรียกได้ว่าดุดันจริงๆดุดันจริงๆไม่เกรงใจใครนะครับ เดี๋ยวไล่ดูความสวย คือ blank เนี่ยจะเป็น Super X Cross ทั้งคันเลยนะครับลาย blank สวยมากใส่หัว top อย่างดีมาให้นะครับใส่ไกด์ขาเดี่ยวเรียกว่าตรงสายงานครับสายเฟียบสายสปิวสายนินโบนะครับตีไร้สารตีจุ๊บนะครับได้หมดครบจบในคันเดียวนะครับจะเอาไปเฝ้าปลานินใหญ่นะครับที่ต้องการคันที่ไม่แข็งกระด้างนะครับปลายไวๆเด้งๆดีดๆนะครับจัดตัวนี้ได้เลย นะครับนี่สวยมากอ่ะผมชอบมากเลยลาย blank ตัว V2 นะครับตัวนี้จะเป็น Electa Cast Zone นะครับ V2 Special นะครับเรียกว่าออกแบบมาให้คนไทยโดยเฉพาะเลยนะครับออกแบบมาให้คนไทยโดยเฉพาะเลย นะครับ blank ตัวนี้เมืองนอกใส่คันตีเหยื่อปลอมนะครับทางบริษัทบอกว่า blank ตัวนี้นะครับทางญี่ปุ่นนะครับทางเมืองนอกเนี่ยเขาใส่คันตีเหยื่อปลอมเลยนะครับ คือพวกงานชายฝั่งเนี่ยเขาจัด blank ตัวนี้ใส่เลยนะครับแต่ว่า คนไทยนะครับ จัดมาเพื่อคนไทยเลยนะครับ ตอบโจทย์คนไทยเลยนะครับ สายเฟียบเลยครับ จัดให้นะครับ ใครจะเอาไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งก็ไม่ผิดนะครับ ใครจะเอาไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งก็ไม่ผิด ใครจะเอาไปสปิวก็ได้ ตรงสายงานครับ สวยมาก ผมบอกได้เลยว่าโคตรสวยอ่ะ ผมควักขึ้นมาจากซองผมนี่ร้อง โอ้โห ว้าว นี่มันทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ ออกแบบและดีไซน์มาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยนะครับนะแบงค์ Super X Cross แท้ทั้งเส้นครับ ด้ามก๊อกเคลือบเงาแวบใส่ resist อิเล็กต้ามาให้นะครับ resist ก็จะเป็นเบอร์แบบกำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อคันสไตล์นี้ส่วนมากเขาก็ไม่ได้เน้นใส่รอกใหญ่อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เน้นใส่รอกใหญ่อยู่แล้วนะครับ ท้ายแต่งครับ สีทองนะครับ เรียบหรูดูแพงครับ ตรงคอนเซปต์ดำทองนะครับ Special Edition นะครับ นะ ใครสนใจนะครับ กับช่วงสงกรานต์นี่จะกลับบ้านนะครับ ไปเขื่อนงานเขื่อนงานแม่น้ำนะครับ จะไปเฝ้าปลานิลไซส์จัมโบ้นะครับ จะไปแบบเฝ้ายี่สกเฝ้านวลจันทร์นะครับ เน้นแบบสปิวนะครับ ตีตะกร้อลูกไม่ใหญ่เกี่ยวเม็ดโฟมเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับ ส่วนใครที่จะซื้อไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งก็สามารถจะทำได้ นะครับ สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ สวยมากสวยมากจริงครับ ไกด์ ใส่ไกด์เบอร์ใหญ่มาให้แล้วเป็นไกด์ขาเดี่ยวครับ สีควันกัน smoke นะครับ สีควันบุหรี่กัน smoke นะครับ ก็ทำให้คันมันดุดันขึ้นมาเลยนะครับทำให้คันมันดุดันขึ้นมาเลยนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนี่ครับ ก็คงคอนเซปต์ Japan นะครับ คงคอนเซปต์ความเป็น Japan เรียบหรูดูแพงเหมือนเดิมนะครับ แต่สเปคเนี่ยจัดมาให้คนไทยโดยเฉพาะนะครับ จัดมาให้คนไทยโดยเฉพาะสายเฟียบแล้วก็สายปานินโบนะครับ นินจัมโบนะครับ ช่วงนี้บ่อบุฟเฟ่ปลานินนี่มาแรงมากครับ ลูกค้าหลายคนก็มาหาคันที่แบบไม่แข็งจนเกินไปนะครับ บางทีเอาคันหน้าดินไปตกเนี่ยมันกินแล้วมันไม่ค่อยรู้สึกนะครับ บางบ่อมันกินเบาเนี่ยเราต้องการคันที่มี sensitive นะครับ แล้วเวลาวัดปลาเนี่ยบางทีคันแข็งมากๆเนี่ยพวกปลาเกล็ดนะครับ พวกปลาเกล็ดเนี่ยปากเขาจะบางนะครับ ปากเขาจะบาง พอปากเขาบางเนี่ยถ้าเจอคันแข็งๆมากๆนะครับ บางทีปากเขาฉีกนะครับ ก็ทำให้เราอดได้ตัว ฉะนั้นคันแบบนี้จะตอบโจทย์การใช้งานครับ ถึงแม้ว่าคันเขาจะเล็กนี่เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกนะครับ แต่ power lift เขาสูงมากและโคตรเด้งโคตรเด้งนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะเด้งให้ดูไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ก็ไล่ให้ดูความสวยก่อนนะครับ มีเข้ามา 7 ฟุต 8 ฟุต 9 ฟุต และ 10 ฟุตนะครับ พอดี 7 ฟุตผมไม่ได้เอาขึ้นมาถ่ายนะครับ ที่มันไม่พอนะครับ ก็เป็น weight เดียวกันเลยนะครับ เป็น weight เดียวกันเลยนะครับ weight 10 20 ตีเหยื่อ 15-35 กรัม เรียกได้ว่าตอบโจทย์ตรงสายงานแน่นอนนะครับนะแล้วความสวยผมบอกได้เลยว่าเกินราคา เกินราคานะครับ เดี๋ยวจะจัดราคาโปรให้ครับ ช่วงเปิดตัวครับ ช่วงเปิดตัวนะครับ 7 ฟุต 990 บาทครับ 7 ฟุต 990 บาทครับ ได้ blank X Cross แน่นๆ ไกด์สีควันบุหรี่กัน smoke ใส่หัว top อย่างดีมาให้ ก็ไม่ต้องไปสั่งบิวแล้วครับ ใช้อย่างเดียวพอนะครับ ใช้อย่างเดียวพอครับ 8 ฟุตครับ 1,000 กับ 90 บาท ก็คือไล่กันคันละ100นั่นแหละนะครับ ไล่กันคันละ 100 บาทครับ จัดให้ราคาโปรช่วงเปิดตัวครับ มีมาแค่ ขนาดละ 40 คันนะครับ มีมาแค่ขนาดละ 40 คันเท่านั้นนะครับ 8 ฟุต 1,090 บาทครับ 9 ฟุต เอาไปเลย 1,190 บาทครับ 10 ฟุต 1,290 บาทเท่านั้นครับ สวยมากคัน 10 ฟุตนะครับ ถ้าสงกรานต์นี้ไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ จะเอาไปเฝ้าปลายี่สกนะครับ กับปลานิลไซส์ใหญ่ที่เขื่อนสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีสายรายงานมาบอกว่าช่วงนี้ก็ เริ่มจับฝูงกันแล้วนะครับ เริ่มเข้าแล้วนะครับ เพราะว่าให้ทีมงานไปอ่อยไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน ถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับ ถ้าฝูงมันเข้าดีช่วงนี้อากาศมันร้อนร้อนมากจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปเดี๋ยวจัดมาให้เลยหนักๆนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับ วิธีการสั่งซื้อก็เหมือนเดิมนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ อย่าลืมเลือกความยาวให้เรียบร้อยนะครับ เวทเดียวกันนะครับ 10-20 ตีเหยื่อ 15-35 นะครับ ดูความสวยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นคันสายเฟียบที่สวยมากนะครับ มันเป็นคันสายเฟียบที่สวยมาก ใครที่จะซื้อคัน V-Bass Cloud Spin นะครับ ผมแนะนำนี่ลองดูตัวนี้ครับ ตรงสายงานสวยกว่า สวยกว่าแน่นอนนะครับ โอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ